การจากไปของผู้เป็นแม่ในวัยชรานำความเศร้าโศกมาให้กับครอบครัวที่หลงเหลืออย่างลูกชายและลูกสาว หากแต่การจากลานั้นไม่เจ็บปวดใจเท่าคำสั่งเสียสุดท้ายในบันทึกของเธอที่ส่งต่อให้ลูก ซึ่งก็คือความประสงค์ที่ต้องการเผาร่างของเธอให้มอดไหม้เป็นเถ้าธุลี เพื่อโปรยอัฐิของเธอที่สะพานแห่งความหลัง สะพานแห่งความลับที่เธอเก็บมันเอาไว้ตลอดชีวิต ความลับที่ลูกทั้งสองต้องประหลาดใจและเจ็บปวดกับความจริง โดยเฉพาะลูกชายคนโตที่หัวเสียอย่างมาก เมื่อพบว่าแม่ของเขาที่ดำรงตนเป็นแม่บ้านมาตลอดชีวิต เธอได้มีช่วงเวลาตกหลุมรักกับชายแปลกหน้า และเคยมีความคิดจะทิ้งพวกเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับชายคนนั้น ลูกชายคนโตได้อ่านจดหมายจากชายชู้ของแม่อย่างโมโห ผมกัดฟันรวบรวมสติเพื่อให้ผมยังดำเนินชีวิตต่อไปได้ ทั้งที่รู้ว่าเราต้องเดินกันคนละทาง แต่พอผมมองผ่านเลนส์กล้อง คุณก็ไม่อยู่ตรงนั้น พอผมลงมือเขียนบทความ ผมกลับเขียนหาคุณ ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าเราต่างส่งใจถึงกัน ส่งใจถึงสีวันนั้นมาตลอดชั่วชีวิตของเรา ผมสัญญาว่าจะไม่เขียนหาคุณอีก ฟรานเชสกา เธอได้ใช้ช่วงชีวิตก่อนหมดลมหายใจ เขียนบันทึกเล่าช่วงเวลาที่เธออยู่ร่วมกับเขาโดยละเอียดให้ลูกทั้งสองฟัง โดยย้อนกลับไปยังปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเวลาที่ลูกๆทั้งสองยังเป็นเพียงเด็กวัยรุ่นที่ไม่ประสีประสากับโลก ในช่วงเวลานั้น ฟรานเชสกา จอห์นสัน อยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ ส่วนสมาชิกในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสามีและลูกทั้งสองของเธอ ต่างออกไปร่วมงานเทศกาลข้างนอกเป็นเวลาสี่วัน ทิ้งให้เธออยู่บ้านกับหมาเพียงลำพังอย่างเดียวดาย แต่ในช่วงเวลาเดียวกัน กลับมีชายแปลกหน้าขับรถผ่านมาถามทาง เพื่อเดินทางไปถ่ายภาพสะพานโรสแมน สะพานสีแดงที่มีหลังคาตั้งตระหง่านในเมืองวิเทอร์เซต รัฐไอโอวา เธอพยายามบอกทางอันแสนซับซ้อนนั่น ก่อนตัดสินใจนำทางไปยังสะพานด้วยตัวเอง ระหว่างทางที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน ระยะทางที่ไกลพอสมควร ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกัน บทสนทนาเริ่มต้นขึ้น ชายหนุ่มแนะนำตัวว่าเขาชื่อโรเบิร์ต คินเคด เป็นช่างภาพสายสารคดีของนิตยสาร National Geographic ที่เที่ยวท่องล่องไปมาแล้วหลายทุกมุมโลก เพื่อตามเก็บภาพภูมิทัศน์และสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ในระหว่างที่ชายหนุ่มพูดคุย ฟรานเชสกา เธอแอบมองทุกกิริยาของเขา ท่าทางที่เขาเปิดเก๊ะหน้ารถแล้วแขนเขามาสัมผัสกับขาของเธอ ความลังเลตอนเขาถามว่าเอาบุหรี่ไหม เธอฟังเรื่องราวที่ชายแปลกหน้าพูดได้ไม่รู้เบื่อ ท่าทีที่อบอุ่น น้ำเสียงที่นุ่มนวล ราวกับชายในฝันที่เธอเฝ้ารอคอยมาตลอดชีวิต มันเป็นอาการที่เห็นได้ชัดของการเริ่มต้นของความรัก ระหว่างที่เขากำลังลั่นชัตเตอร์เพื่อทดสอบแสง มีสองสิ่งมาแย่งความสวยงามของสะพานไม้เก่าแก่นั้น นั่นก็คือดอกไม้ที่รายล้อมอยู่รอบๆสะพาน และความเป็นธรรมชาติอันน่าหลงใหลของฟรานเชสกา เขาเด็ดดอกไม้มาให้เธอเพื่อแทนคำขอบคุณในไมตรีจิต ในขากลับฟรานเชสกาได้เชื้อเชิญชายหนุ่มมาดื่มน้ำที่บ้านของเธอ ทั้งสองคนได้แลกเปลี่ยนถึงเรื่องราวส่วนตัวของกันและกัน เธอบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านที่ย้ายถิ่นฐานมาจากอิตาลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากตกหลุมรักกับสามีคนแรกและคนเดียวของเธอ เธอย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เมืองเล็กๆในรัฐไอโอวาจวบจนปัจจุบัน เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอครองคู่กับสามีคนนี้มากี่ปี ก่อนหน้าที่ฟรานเชสกาจะจากบ้านเกิดเมืองนอนมาใช้ชีวิตเรียบง่ายในชนบท เธอเล่าให้โรเบิร์ตฟังว่าเธอเคยเป็นอาจารย์ แต่เมื่อเธอมีพยานรักเป็นลูกชายและลูกสาว ทำให้กลายเป็นแม่บ้านเต็มเวลานำพาให้ชีวิตของเธอต้องถูกจองจำภายใต้ความเป็นแม่ เธอไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรไปมากกว่าการเป็นแม่และภรรยาที่แสนดีที่วงจรชีวิตมีเพียงแค่การตื่นมาทำกับข้าว กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน หากเปรียบเธอเป็นสี ก็ไม่ต่างกับสีชมพูที่ค่อยๆซีดจาง สำหรับโรเบิร์ตนั้น อย่าขาดกับคนรักและใช้ชีวิตเป็นชายโสดมาครึ่งค่อนชีวิต เขาพบเพียงว่าการครองคู่ในครั้งนั้นเป็นแค่ความต้องการที่มีบ้านไว้กลับยามเหนื่อยล้าจากการไปค้ามแรงที่ไกลๆในฐานะช่างภาพเท่านั้น ฟรานเชสกา เธอนั่งฟังเรื่องราวการเดินทางอันผาดโผนของชายหนุ่มอย่างกระตือรือร้น เธอคือแม่บ้านที่ไม่มีทางไปไหนได้ แต่เขาคือนักผจญภัยที่เห็นโลกกว้าง การพูดคุยในครั้งนี้นำส่วนที่ขาดหายของอีกฝ่าย และความปลาบปลื้มมาสู่หัวใจของทั้งสองคน การได้พบกับชายแปลกหน้าครั้งนี้ทำให้ฟรานเชสกาได้กลับมาสำรวจตัวเองอีกครั้ง เธอได้ขีดเขียนบทกลอนและนำมันไปติดที่สะพานเชื้อเชิญให้ชายแปลกหน้ามาทานอาหารค่ำด้วยกันที่บ้านของเธอในวันพรุ่งนี้ เธอออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่หลังจากที่เธอแทบจะไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมาใส่เลย แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น เพราะในช่วงเวลาที่ศีลธรรมยังคงเข้มแข็งในชุมชนเล็กๆที่ผู้คนไปมาหาสู่กันง่าย และร้านกาแฟ ถูกใช้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนข้อมูล ข่าวสารเรื่องราวของลูซี่เรดฟิลด์เพื่อนบ้านที่แอบนอกใจสามี ดังฉาวโฉพอที่จะทำให้ทั้งสองต่างหยุดคิด และตระหนักว่าสิ่งที่ทั้งคู่กำลังทำลงไปนั้น คือเรื่องผิดศีลธรรม และมันไม่ดีแน่ ที่คนรับกรรมจะเป็นสามีและลูกที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา มันล้นเกินจะยุติได้แล้วสำหรับฟรานเชสกา การได้พบกับโรเบิร์ตเหมือนเธอพบกับอิสรภาพและสีสันที่เธอขาดหายไป สุดท้าย เธอได้ตัดสินใจจะทำในสิ่งที่ใจปรารถนา ท่าทางของฟรานเชสกาได้บอกทุกอย่างไปหมดแล้ว สายตาที่เธอแอบดูเขาอาบน้ำ ตอนเตรียมอาหารที่เธอยิ้มให้กับตัวเอง มันคือยิ้มของผู้หญิงที่กำลังมีความรัก โรเบิร์ตดูตกตะลึงและละสายตากับฟรานเชสกาในชุดใหม่ไม่ได้ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันกลับมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา ฟรานเชสการับสายและพบว่ามันคือสายของเพื่อนของเธอ หล่อนโทรมาเล่าถึงช่างภาพที่ขับผ่านเข้ามาในเมืองให้เธอฟัง ฟรานเชสกาเธอฟังเพื่อนพร้อมกับเอามือจับปกคอเสื้อของโรเบิร์ต เธอเอามือวางบนบ่าของเขา เหมือนจะบอกกับเขาเป็นนัยว่า ไม่เป็นไร โรเบิร์ตหันมามองมือของเธอ แล้วเอามือของเขาวางทาบ หลังจบบทสนทนากับเพื่อน ฟรานเชสกาได้เต้นรำ และรับรสสัมผัสทางร่างกายที่แนบเนื้อกับชู้รักของเธอ การได้อ่านเรื่องราวของแม่ที่กำลังนอกใจพ่อของตัวเอง ทำให้ลูกๆทั้งสองหัวเสียเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับลูกสาวอย่างแคโรลีน ที่เคยผ่านปัญหาความสัมพันธ์กับสามีในเรื่องบ้านเล็กบ้านน้อย จนทั้งสองต้องห่างกัน และนี่เธอกลับต้องมาพบกับเรื่องราวของแม่ที่กำลังทำตัวในแบบคนที่เธอเกลียด ส่วนความสัมพันธ์ของพี่ชายอย่างไมเคิลดูผิวเผินและครอบครัวเขานั้นก็ดูสมบูรณ์ปกติ แต่ถ้าหากมองเข้าไปให้ลึก เขานั้นเริ่มเบื่อหน่ายกับหลายอย่างในชีวิตครอบครัว แม้ทั้งสองจะโกรธผู้เป็นแม่ของตัวเอง แต่ทั้งคู่ก็พยายามอ่านเรื่องราวต่อไป เพื่อเข้าใจในความรู้สึกนึกคิดของผู้เป็นแม่ ที่เธอได้ตัดสินใจทำแบบนั้น หลังจากผ่านคืนนั้น ตัวของโรเบิร์ตก็รู้ว่าถึงเวลาเสียที ที่เขาจะมีบ้านแห่งหัวใจไว้ซุกกายในช่วงบั้นปลายของชีวิต โรเบิร์ตต้องการบ้านที่พักพิงใจ ส่วนฟรานเชสกาต้องการโบยบินไปจากสิ่งเดิมๆ แม้ความรู้สึกทั้งสองต่างเดินสวนกัน แต่เส้นตัดของทั้งสองที่มีจุดร่วมตรงกันก็คือ การพร้อมจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของทั้งคู่ที่ดีและร้าย แม้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ก็มากพอที่โรเบิร์ตจะเอ่ยชวนเธอให้ไปอยู่ร่วมกับเขา เขาเสนอทางออกให้ฟรานเชสกาหนีตามเขาไป ไปเริ่มต้นทุกอย่างด้วยกัน ฟังเสียงหัวเราะของบ้าน สูดกลิ่นอวนของความรักแทนกลิ่นในครัว จะมีคนนอนกอดและจูบท้ายทอยเธออยู่เสมอ สำหรับชายชู้อย่างโรเบิร์ตที่ไม่มีพันธะเรื่องครอบครัวมันอาจจะง่ายสำหรับเขา แต่ฟรานเชสกาที่มีลูกสอง มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเธอ เธอต้องตัดสินใจเลือกที่จะทนอยู่กับสามีและครอบครัว และโยนทิ้งความรัก ความฝันที่เธอรอคอยมันมาทั้งชีวิต หรือหนีไปตามที่ใจเธอต้องการ แต่เป็นการทำร้ายจิตใจต่อคนในครอบครัว ทั้งริชาร์ด สามีที่รักเธอและดีต่อเธอมาโดยตลอด และลูกๆที่ต้องผิดหวังต่อการกระทำของแม่ไปตลอดกาล เมื่อเส้นตายวันสุดท้ายมาถึง หนึ่งวันก่อนที่สามีและลูกๆจะกลับมา ฟรานเชสกาเธอไม่อยากเลือก แม้จะเลือกได้ แค่นอนกับเขาทั้งคืนก็รู้สึกผิดบาป กอดของเขาเธอไม่เคยลืม จูบของเขาเธอก็จดจำ มันยังชัดเจนในความรู้สึกที่เนื้อตัวของเขาเข้าไปในร่างกายของเธอ โรเบิร์ตเองก็เข้าใจ เพราะการที่เขาได้เดินทางรอมแรมจากเหนือจรดใต้ ทำให้เขาเข้าใจชีวิตได้ดี เขาสัมผัสได้ว่าเธอจะไม่ทิ้งครอบครัวไปกับเขา โรเบิร์ตมองไปยังคนรักของตัวเอง และพูดยืนยันถึงความรักที่เขามี เขาไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อน แต่สิ่งนี้จะเป็นสิ่งแน่นอนที่จะมาครั้งเดียวในชีวิตของเขา เมื่อกล่าวจบ เขาได้เดินออกจากบ้านและขับรถออกไป การมาถึงของสามีและลูกๆ เป็นการบอกว่าชีวิตของเธอจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเช่นที่เคยเป็น เธอต้องกลับไปเป็นแม่บ้านที่หมกตัวอยู่แต่ห้องครัวเช่นเดิม ใช้ชีวิตที่แสนนายของเธอเช่นเดิม ผ่านไปวันสองวัน ทุกครั้งที่เธอคิดถึงเขา มันก็จะมีงานโผล่ขึ้นมาให้ทำ ดึงเธอให้ห่างจากสี่วันนั้นออกไป ในวันที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก ฟรานเชสกาที่ออกไปซื้อของกับสามีของเธอในตัวเมือง เธอได้เห็นชู้รักของเธอได้ยืนมองเธออีกฝั่งถนน ทั้งคู่ต่างสบสายตา โดยที่มีโรเบิร์ตยืนตากฝนอยู่ข้างนอก เสี้ยววินาทีที่เขาหันหลัง เธอเกือบคิดว่าเขาคงจะไม่ต้องการเธออีกต่อไป แต่เมื่อรถเธอที่สามีเธอขับจอดข้างหลังรถเขา เธอเห็นเขาเอื้อมตัวลงไปหยิบของจากเก๊ะหน้ารถ แปดวันก่อนเขาก็ทำแบบนั้น และแขนของเขาก็โดนกับขาของเธอ โรเบิร์ตก้มหยิบสร้อยคอที่เธอให้เอามาพันกับกระจกหน้ารถเพื่อส่งสัญญาณถาม โรเบิร์ตจอดรถแช่กลางสี่แยกนั้น แม้ไฟสัญญาณจะแสดงสีเขียว เขาก็เลือกที่จะไม่ไป เขารอให้ฟรานเชสกาตัดสินใจไปกับเขา ฟรานเชสการู้สึกโหยหาเขามากๆ มันจะง่ายกว่าที่คิดว่าเขาไม่ได้ต้องการเธอ และไม่ได้รอเธอ แต่นี่มันไม่ใช่ เขาต้องการให้เธอไปกับเขา เขาต้องการความรักของเธอไปด้วย ฟรานเชสกาเอื้อมมือจับที่เปิดประตูรถด้วยมือสั่นๆ เธอกำที่จับอย่างแน่นหนา ด้านสามีอย่างริชาร์ดที่เห็นรถคันข้างหน้าจอดนานเกินไป เขาเลยบีบแตรส่งเสียงไล่ สุดท้าย ความเงียบงันของเธอก็ทำให้เขารับรู้ว่าคำตอบที่เขาต้องการนั้นไม่เป็นความจริง ณ สี่แยกนั้น เขาเลือกเลี้ยวซ้าย และรถของฟรานเชสกาที่ขับมาพร้อมสามีก็เลือกขับทางตรง ฟรานเชสกาเธอเลี้ยวมองรถของโรเบิร์ตที่ค่อยๆหายไป พร้อมกับพูดว่าอย่าไปอย่างแผ่วเบา ฟรานเชสกาเธอได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ได้เป็นอย่างที่เธอหวังไว้ แต่มันกลับเต็มไปด้วยความลึกลับและไร้คำนิยาม เธอคิดว่าสิ่งที่เธอมีกับโรเบิร์ตมันควรจะจบลง หากว่าเธอตัดสินใจไปกับเขา และสิ่งที่เธอมีกับริชาร์ดก็คงจะหมดไป ถ้าพวกเขาแยกกัน หลังจากริชาร์ดได้จากไป ฟรานเชสกาพยายามติดต่อโรเบิร์ตที่บริษัทที่เขาทำงาน แต่ก็ติดต่อไม่ได้ เขาลาออกจากบริษัทและย้ายไปที่ไหนไม่มีใครรู้ เธอจึงไปที่สะพานโรสแมนบ่อยๆ เพื่อนำความคิดถึงของเธอไปฝากเขาที่นั่น วันหนึ่ง เธอได้รับจดหมายพร้อมกับพัสดุจากโรเบิร์ต ในพัสดุนั้นมีกล้องถ่ายรูป นิตยสารที่ข้างในแนบกลอนที่เธอนัดเขาทานข้าว หนังสือสีวันรำลึกที่เขาเขียนขึ้นมาและอุทิศมันแด่เธอ และยังมีจดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายฉบับนั้นก็คือจดหมายรักที่แคโรลีนอ่านนั่นเอง ในจดหมายนั้น โรเบิร์ตได้สัญญาว่าเขาจะไม่เขียนมาอีก เพราะเมื่อเธอได้รับเขาก็คงลาโลกนี้ไปแล้ว ฟรานเชสกาเสียน้ำตาให้กับชายคนนี้อีกครั้ง เธอหยิบของสองสิ่งออกมาจากซองจดหมาย คือกำไลของโรเบิร์ต และสร้อยคอที่เธอเคยมอบให้เขา คำขอที่อยู่ท้ายจดหมาย บอกว่าขอให้เธอโรยเถ้ากระดูกของเขาที่สะพานโรสแมน ในตอนท้ายของไดอารี่ ฟรานเชสกาเขียนขอโทษกับลูกสาวของเธอ ที่เธอไม่อนุญาตให้แคโรลีนสวมใส่ชุดเดรสของเธอ เธออยากอธิบายให้แคโรลีนรู้ว่าสำหรับเธอชุดนั้นเปรียบเสมือนเป็นชุดแต่งงาน และมันไม่ดีแน่ที่ได้เห็นลูกสาวสวมชุดนั้นไปดูหนังหรือไปทานข้าว เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ แคโรลีนเธออมยิ้ม และคว้าชุดของแม่ในตู้ขึ้นมากอด ราวว่าเธอกำลังกอดแม่ของเธออยู่ ลูกชายและลูกสาวที่ได้อ่านเรื่องราวของผู้เป็นแม่ มันก็ทำให้ทั้งสองได้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ที่พวกเขากำลังเผชิญ การตัดสินใจเสียสละได้ส่งอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกๆ เหมือนเป็นการเติบโตทางความคิด ทั้งสองได้ตัดสินใจจะทำตามความปรารถนาของผู้เป็นแม่ นั่นคือการไปโรยอัฐิของเธอ ที่สะพานแห่งความลับข้างๆกับคนรักของเธอ เมื่อเถ้ากระดูกของเธอถูกโปรยล่องลอยไปตามลม สุดท้ายเธอก็ได้อยู่กับโรเบิร์ตณสะพานโรสแมนที่แห่งความทรงจำที่ที่สองคนได้รู้จักและรักกัน แม้เพียงแค่สี่วัน แต่ก็เป็นสี่วันที่ยิ่งใหญ่ ที่ทั้งสองคนรักและคิดถึงทุกๆวินาทีในชีวิต จนกระทั่งวันสุดท้ายและตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวความรักของฟรานเชสกาและโรเบิร์ต เรนสารภาพตรงนี้เลยว่าการได้กลับมาดูหนังเรื่องนี้ มันทำให้เรนเสียน้ำตาไปกับเรื่องนี้อย่างสะอึกสะอื้น หนังเล่าเรื่องราวอย่างซื่อๆ แต่มันก็ไม่ได้ขัดเขินจนเกินไป ความสัมพันธ์ของทั้งสอง เกิดมาจากที่พวกเขาค่อยๆซึมซับช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกัน เพียงแค่ระยะสั้นๆ แต่มันกลับสร้างความประทับใจให้ทั้งสองฝ่ายตลอดชีวิต เรนชอบคำพูดของฟรานเชสกาที่เธอพูดว่า ถ้าฉันไปกับคุณ ฉันจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต และนั่นจะทำลายความรักของเรา ด้วยคำพูดนั้น มันได้สะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างที่ภรรยาอย่างเธอต้องแบกรับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยด้วยนะครับ และสุดท้าย ถ้าเรนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ